ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงใหญ่แปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้อยู่ติดกับหมู่บ้านนะครับใกล้กับสระประปาของหมู่บ้านด้วยนะครับ มีไฟฟ้ามีประปาพร้อมนะครับแปลงนี้มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ สี่สิบสอง ไร่นะครับ ก่อนรับชมคลิปที่ดินแปลงนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองสะแก ตำบลแหลมทองอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานะครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเป็นโฉนดใบเดียวเลยนะครับเนื้อที่ สี่สิบสอง ไร่เต็มนะครับ อยู่ติดกับหมู่บ้านนะครับใกล้กับสระประปาของหมู่บ้านนะครับบริเวณนี้ดินและน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับสามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ติดกับถนนสาธารณะทั้งสองด้านนะครับมีไฟฟ้าแรงสูงแรงต่ำนะครับครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านทิศตะวันตกนะครับจะเป็นถนนลูกรังนะครับถนนกว้างหกเมตร หน้าแปลงที่ดินของเรานะครับจะอยู่ยาวติดถนนถึงสามร้อยสิบสามเมตรเลยนะครับสำหรับทางด้านทิศตะวันตก ทางด้านทิศเหนือนะครับจะเป็นถนนดินนะครับ มีเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านทิศเหนือนะครับจะมีความยาวติดถนนสาธารณะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเจ็ดเมตรนะครับแปลงนี้เป็นแปลงใหญ่นะครับโฉนดใบเดียวนะครับ ระดับความต่ำของที่ดินนะครับแปลงของเราจะอยู่ สูงระดับเดียวกับถนนสาธารณะทั้งสองด้านนะครับ พื้นที่บริเวณรอบๆนะครับจะเป็นที่ไร่ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นไร่ข้าวโพดไร่อ้อยไร่มันนะครับ บริเวณนี้จะเป็นสระประปาของหมู่บ้านนะครับเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ แปลงของเราจะอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ดินจะมีลักษณะเป็นดินร่วนสีแดงนะครับบริเวณนี้สามารถที่จะปลูกทุเรียนได้นะครับทำเป็นสวนผลไม้ได้ ทำไร่ปลูกป่าได้นะครับบริเวณนี้ มีไฟฟ้านะครับเจาะน้ำบาดาลได้นะครับสามารถ นำมาใช้ประโยชน์ได้หลายประเภทนะครับหรือจะซื้อเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกหลานก็ได้ ขายยกแปลงในราคาไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองร้อยสามสิบสี่ เมตร พื้นที่บริเวณนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับ อยู่ห่างจากถนนสี่เลนนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสี่ เส้นโชคชัยเดชอุดมนะครับ ห่างมาประมาณ ห้าจุดสาม กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับโรงเรียนบ้านคลองสารเพชรนะครับในเขตพื้นที่ของ ตำบลแหลมทองอำเภอหนองบุญมากนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็น แนวเขตทางด้านทิศเหนือนะครับถนนบริเวณนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันตกนะครับยาวติดถนนสามร้อยสิบสามเมตรนะครับไปจนถึงบ้านของชาวบ้านเลยนะครับ ดินจะมีลักษณะเป็นดินร่วนสีแดงนะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับด้านนี้นะครับอาจจะเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับ แปลงของเราจะอยู่ติดถนนทางด้านทิศเหนือสองร้อยห้าสิบเจ็ดเมตร ในวันที่เราถ่ายทำวันนี้นะครับฝนเพิ่งตกใหม่ๆนะครับบริเวณทางด้านทิศเหนือ อาจจะค่อนข้างเละนะครับสำหรับทางด้านทิศตะวันตกบริเวณนี้นะครับ อาจจะมีความกว้างอยู่ที่ แปดเมตรนะครับรถยนต์สามารถเข้าออกได้สะดวกนะครับรถสิบล้อเข้าได้รถพ่วงเข้าได้นะครับ ยาวติดถนนเส้นนี้สามร้อยสิบสามเมตรนะครับไปจนถึงตัวหมู่บ้านเลยนะครับ บ้านหนองสแกนะครับโฉนดที่ดินใบเดียวนะครับเลขโฉนดหกสามหกเก้านะครับเนื้อที่สี่สิบสองไร่ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูแปลงของเราได้นะครับแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงใหญ่เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับโฉนดใบเดียวสามารถมาจัดล็อกแบ่งขายได้นะครับหรือจะมาทำเป็นสวนป่าสวนผลไม้นะครับทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์นะครับบริเวณนี้สามารถทำได้นะครับเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้เองได้นะครับหรือจะใช้น้ำประปาของหมู่บ้านก็ได้ อยู่ห่างจาก สี่แยก โชคชัยนะครับมาประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะครับสี่แยกปักธงชัยนะครับก็จะอยู่ห่างจากนี้ไปสามสิบห้ากิโลเมตรนะครับ ทางแยกต่างระดับสีคิ้วถนนมิตรภาพนะครับอยู่ห่างจากนี้ไปเจ็ดสิบสองกิโลเมตรนะครับท่านใดที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครที่ดินแปลงนี้ เลี้ยวขวาบริเวณแยกต่างระดับสีคิ้วนะครับขับรถมาตามถนนหมายเลขสองสี่เส้นโชคชัยเดชอุดมนะครับมาอีกเจ็ดสิบสองกิโลเมตรนะครับจะมาถึงแปลงของเรา ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับประมาณสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับบริเวณ หัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ นี่นะครับแปลงของเราจะอยู่สูงระดับเดียวกับถนนนะครับลักษณะของที่ดินจะมีลักษณะ slope จากด้านท้ายลงมายังด้านหน้าบริเวณนี้นะครับ ทำไร่ทำสวนปลูกป่าเลี้ยงสัตว์นะครับทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไฟฟ้าก็จะเป็นไฟฟ้าแรงสูงนะครับบริเวณนี้นะครับไฟฟ้าแรงต่ำจะอยู่ติดกับหมู่บ้านนะครับอยู่บริเวณทางด้านทิศใต้ของแปลงที่ดินของเรา ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดขอดูเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ